หนูชื่ออะไร
วะเรศ บุษบา
ยิ้มหน่อยสิครับ <laughs> ไม่เป็นไรนิดหน่อยอย่าไปจับมันเดี๋ยวมันเจ็บ ไม่จับมันหรอก
ไม่เจ็บ
ดีแล้ว
แม่เมื่อกี้หนูทำงานได้
มันก็เลยออกเลยเหรอ
งานครับ
ชื่อน้องอะไรเนี่ย
น้องครับ
เรียนอยู่โรงเรียน
วัดพระโพสามัคคีพุทธปัฏฐ
เอาเก่งมากเลย
อันนี้แม่นี่มันยังไม่ได้อ่าน
โอ้ยธรรมดาก็ให้รอดกันเถอะลูก
อันนี้อ่านหน้านี้ก่อนอ่านหน้านี้
แล้วการนั้นนี้
ใช่
เยอะนะ เยอะนะ บออีบี
บออีบี
ดออา
ดออาดา
ขออขอ
ขออขอ
ของอของ
ของอของ
ชออาชะ
ชอชะ
ชะนอฉัน
ฉันนอฉัน
วออา
ลออาลา
วออา
วออาวา
วาเอก
วาเอกวา
วาเอกว่า
วาเอกว่า
บิดาของฉันว่า
เด็กแดงของฉันว่า
ทออำ
ไม่เอาไม่เอา
อ่ะขอแม่เลือกให้ก็ไม่เอาน้องซับนี่เดี๋ยวโดน
หน้านี้เหรอ
กออากา
กออากา
กะงอกัง
จักงอกัง
กออากา
กออากา
กางอ
กางอกัง
กออี
กออีกี
กิงอ
จุดงอกิงแม่ครับ
กออี
หนูหิวน้ำ
กออี
กออีกี
กออี
กออีกี
กีงอ
กีงอกิน
กีงอกิง
กิงงอกิง
กออือกึ
กออือกึ
กึงอ
กึงอกึง
กออือ
กออือกือ
กืองอ
กืองอกือ
กออู
กออุกู
กุงอ
กุงอกุ
กออู
กออูกู
กูงอ
กูงอกู
กอเอ
กอเอเก
เกะงอ
เกงอเกง
กอเอ
กอเอเก
เกงอ
เกงอเก
กอแอ
กอแอแก
แกะงอ
แกงอแกง
กอแอ
กอแอแก
แกงอ
แกงอแกง
กอโอ
กออุกุ
โกงอ
กงอกุง
กอโอ
โกโอโก
โกงอ
โกงอโก
กออ
แม่เนี้ยอ่านไหม
อ่าน
อ่านอ่าน
อ่านหมดเนี่ยนะนี่แหละ เร็วๆดิตั้งใจดิกออ
อ่านหน้าเดียวเหรอ
หน้าเดียวหน้าเนี้ย กออ
กอ
กออ
กอ
กองอ
ก
กออ
กอ
กองอ
ก
กออัว
ก
กัวงอ
กงอกวง
กออัว
กอเกลือ
กัวงอ
กงอกุง
กอเอีย
กออีเกีย
เกียงอ
กิงอเกียง
ดูด้วยลูกกอเอีย
กออีเกีย
กอเอีย
กออีเกีย
เกียงอ
กีงอเกีย
กอเอือ
กออุเกือ
เกืองอ
กุงอกุง
เกืองอเกือง
กุงอ
กอเอือ
กออือเกลือ
เกลืองอ
เกลืองอเกิน
กอเออ
กอเออเก
เกอะงอ
เกงอเกิน
เกอะงอ
กงอ
กึ่ง
เกิน
กอเออ
เกอเออเก
เกองอ
กงอเกิน
เกองอเกิง
เกงอเกิน
ขออ่ะ
ขออักขะ
ขะงอ
ขักงอขัง
ขออา
ขออาหอ
ขางอ
ขางอขา
ขอเอ
ขออีกิ
ขิงอ
ขิงอขิง
ขอเอ
ขออีหี
ฮะขออะไรนะ
ขออีหี
โอ้ยขอเอขี ขอเอ ปอมาก ขออี
กาอีหี
ขีงอ
อีนางกิน
ขอเออ
ขออือคือ
คืองอ
คืองากิน
ขออือ
ขออือกือ
ขืองอ
กือนอกือ
ขออู
ขออือกือ
ขูงอ ขออู ตั้งใจลูกจะได้จบ
ขอ อูหู
ขูงอ
หูนอคุณ
ขูงอ
หูงอ
หูง หูง
หู
หูง
หู
เออขอเอ
ขอเอเค
เขงอ
เคงอแข็ง
ขอเอเข
ขอเอเข
เขงอ
เขงอแข็ง
ขอแอ
ขอแอแข
แขงอ
แขงอแข็ง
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 ขอเอ
ขอเอเห
เขงอ
เขงอแข็ง
เขงอเขง
เขงอแข็ง
ขออุคุเอ้ยไม่ใช่ขอโอโค
ขอโอโค
โคงอ
ขงอบง
โคงอขง
ขงอของ
ขอโอ
ขอโอโข
โขงอ
ของอของ
ขออัว
ขออุขวะ
เฮ้ย
ขออุขวะ
ขอเออ
ขออุขะ
ขอเออ
ขออุขะ
เขงอเขิง
ของอของ
ขออ
ขออหอ
ของอ
ขอหอ
ขออัว
ขออุขวะ
ขวงอ
ขงอควง
ขงอขวง
ขงอขง
ขออัว
ขออูหัว
ขัวงอ
ของอหัว
ขอเอีย
ขออีเกีย
เขียงอ
เขียงอเขียน
เขียงอเขียง
เขียงอเขียง
เขียงอแข็ง เขียงงอเขียงอ่ะ
เขียงอขิง
โอ้ยเจ็บ
เขียงอขิงเราจะติดไหมไม่
ขอเอีย ขอเอียเขีย
ขออีเขีย
เขียงอ
เขียงอเขียน
เขียงอเขียง
เขียงอเขียน
เขียง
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 ขอเอื้อ
ขออีเขือ
เขืองอ
ขงอเขือ
เขืองอเขิง
ขงอเขือง
ขอเอือ
ขออือเขือ
เขืองอ
เขืองอเขือน
ขอเออ
ขออือเขือ
เขืองอ
ขงอเขิน
เขืองอขึง
ขงอขึง
ขอเออ
ขอเออขอ
เขืองอ
ขง
ขออะ
ขออักขะ ผักงอพัง
ขออะ
ขออึก
คออะคะ
ขอ
คะงอ
รอครับ
คะงอคัง
แอคงอฟัง
คออา
คออากา
คางอ
คางอคาง
คออี
คออีคิ
ขีงอ
เคงอเค
ขออี
คออีหี
ขอเอ
คออีขี
ขีงอ
ขีงอขีน
ขอเออ
ขออึก
ขึงอขึง
ขงอขึง
ขอเออ
ขออือหือ
ขอเออ
ขออือหือ
ขืองอขึง
ของอขึง
ขอโอ
ขออกโข
โคงอ
ขงอขึง
ขอโอ
ขออือขู
ขูงอ
ขูงอขู
ขอเอ
ขอเอ็กเค
เขงอ
เคยอขี
เขงอเข็ง
เคยอขี
ขอเอ
ขอเอเค
ขอเอ
ขอเอเค
เคงอ
เคนอเคน
คอเอ
ขอเอเค
เคงอ
เคงอเคน
เคงอเคง
เคงอเคง
คอแอ
คอแอแแพงอแพง
แคงอ แคงอแคง
แพงอแพง
คอโอ
โอโค
โคงอ
โคงอคุง
คอโอ
โคโค
คอโอ
คอโอ
คอ
คอ
โอ
โอชู
คอควาย
คอคาโช
คอควายคอคอโอ
คอ คอโอโช
คอโอโค
โคโอโค
โคงอ
คองอคน
คอเออ
คออโค
คออ
คออคะ
คองอ
คองอของ
คองอคอง
ของอคอง
คออ
คออคอ
คองอ
คองอคอง
คออัว
คออุขว
ขวงอควง
ขวงอควง
คออัวครัว
คอโอคอ
ครัวงอควง
คองอครัว
คอเอีย
คอเอ็กเกีย
คอ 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 คอเอีย
คออีเคีย
เขียงอเคียง
เขกงอเคียง
คอเอีย
คออีเคีย
เคียงอ
เคียงอเคียน
คอเอือ
คอเขือ
เขืองอเคือง
เขืองอเคือง
คอเอือ
คออือเขือ
เครืองอ
คองอเคือง
คออึ
คอเขือ
เขอะงอ
เขืองอคน
เขอะงอเคิง
เขืองอคึง
คออึเคอ
โอเค
เคองอเคิง
ไปได้ยัง
ได้